สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง ดาราสาวทายาทหมื่นล้าน เผยเหตุผลกลัวผู้ชายก่อนเปิดใจให้ยูทูบเบอร์หนุ่ม หลายคนต่างลุ้นสถานะทายาทหมื่นล้านนักแสดงสาว เอวา ปวรวรรณ วีระภุชงค์ หรือเอวาตลกหกฉาก และยูทูบเบอร์หนุ่มเนทไมเมทเนทมีโมเมนต์หวานๆให้ได้ชมกันผ่านโซเชียล ทั้งภาพคู่ แคปชั่นหยอดและแซวกันไปมา สถานะทั้งคู่ก็มีลุ้นมาตลอด ล่าสุดทางเอวากับเนทมาร่วมรายการแฉ มีบางช่วงบางตอนที่ได้เล่าถึงนาทีที่ได้เจอกันครั้งแรกผ่านรายการแฉ ที่หนุ่มเนทได้เผยว่าตนนั้นเป็นคนจีบสาวเอวาเอง โดยบอกว่าเจอกันที่สนามมวยที่เนทเป็นคนจัดขึ้นมาเอง ไม่รู้จักกันก็สวัสดีครับ ยินดีที่รู้จักและแยกย้าย ผ่านมา 2-3 เดือนเจอกัน ก็ติดต่อจะทำคลิปร่วมกัน ถ่ายงานเสร็จก็แยกย้าย เนทยังไม่ได้คิดอะไรเลยจริงๆ วันต่อไปถ่ายคลิปอีกคลิปต้องอยู่ด้วยกันทั้งวัน เล่นซ่อนแอบในภูเก็ต วันนั้นอยู่ด้วยกันทั้งวันเช้าเย็น ทำความรู้จักกัน เราก็เริ่ม spark ผมเดินหน้าจีบเขาเลย ผมยอมรับแวบแรกที่เนทชอบคือน่ารัก พอคุยแล้วน่ารัก จริงจัง มีเป้าหมายในชีวิต คุยกันแล้วเรารู้สึกเป็นตัวของตัวเองได้ นอกจากนี้มดดำเผยถึงประเด็นที่เอวากลัวผู้ชาย โดยกล่าวว่าเอวาเป็นคนกลัวผู้ชายเพราะเคยโดนผู้ชายขอเงินก็เลยกลัว เอวาบอกต่อว่าหนูโดนเขาหลอก แฟนคนแรกไม่ได้ซึ่งหน้า ค่าหนังค่าอะไรต่ออะไรหนูเป็นคนจ่าย สิ่งที่เกิดขึ้นคือหนูไม่รู้ว่าเขาถ่ายบัตรเครดิตหนูไว้ เขาเอาไปลงเกมสมัครเกมทุกเดือน ธนาคารโทรมาหาว่าสมัครเกมนี่ไหม ก็บอกไม่ได้สมัครเดือนละ 3-4 พันบาทเลย เป็นรักตอนอายุ 18 แล้วเจอกันน้อยมาก ปีละ 2-3 ครั้งเอง หนูเป็นคนทุ่มเทกับความรักเยอะมาก ให้ไป100แต่ได้กลับ 30-40 ตลอด ตอนนี้ก็คุยอยู่ เนทก็ต้องรอดูว่าเป็นยังไง ขอขอบคุณข่าวจาก entertain.tini.com ครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ